ธรรมะสวัสดีค่ะ ได้เวลา แสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แสดงธรรมก็ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ ระบบไอทีก่อนค่ะ เอาละท่านใจเข้ามาแล้วก็ นั่งสมาธิรอเลยนะคะ นั่งสมาธิรอเลยจ้า สาธุท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ขอเวลาเตรียมพร้อมเนาะ สาธุท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เตรียมพร้อมแล้วก็ อ่า สาธุ ก่อนที่นักบวชในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรจะมาแสดงธรรม ก็ให้มาประคองไว้ตรงเครื่องหมายธรรมจักร เราจะขับเคลื่อนธรรมะ ตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ แล้วก็เจริญจิตตภาวนาสักครู่หนึ่ง เพื่อให้จิตของเรานี้บริสุทธิ์ ลืมตาขึ้นมาพร้อมกล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีนะคุณโยมและท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง คือว่างจากกิเลสตัณหาและอุปาทาน เป็นความว่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาญาณ สาธุ ธรรมะสวัสดีค่ะทุกท่าน กราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ สาธุ ท่านชอบอ่านจะมานั่งฟังยิ้มยิ้ม พุทธชลา เอาล่ะค่ะ สาธุกับทุกท่านนะคะ เอาล่ะ พุทธชลาก็จะพูดถึงเรื่องศีลในพุทธภูมิ พุทธภูมิศาสนาของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ นี่ก็ตอนที่เท่าไหร่แล้วว่าแล้วก็ลืม ตอนที่สี่นะคะ ตอนที่สี่ พุทธชวลาก็พูดมาแล้วสี่ สี่ตอนแล้วก็ถ้าใครย้อนมีเวลาก็ย้อนไปนะคะ ย้อนไปฟังว่า เอ๊ะ ศีลในพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเป็นอย่างไร ยากไหม ทำได้ไหม พอจะมาบวชด้วยกันได้ไหม นั่นเลยนะคะ โอ้ยาวมาก เอาละค่ะ อืม หรือท่านเข้าไปเยี่ยมชมในช่อง Buddha Science World นะคะ ช่องนี้เป็นช่องของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรรูปอยู่ข้างหลังนั้นนะคะ ท่านก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือได้ฟังพระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรว่า เอ๊ะ ยุคนี้พระพุทธเจ้ามาท่านเสด็จมาถึงแล้วนี่ พระสุรเสียงพระองค์ท่านเป็นอย่างไรก็เข้าไปติดตามดูนะ ตอนนี้เราก็มาฟังของพุทธชวลาก่อน นั่งสมาธิไปก่อนนะคะ เอาละเมื่อวานนี้ ศีลพูดถึงข้อหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องคอยดูดูก่อนนะ พุทธชวลาต้องดูก่อน เพราะว่าเราต้องไม่พูดเอง เพราะว่าเราจะต้องพูดตามพระองค์ตรัสไว้นะคะอันนี้ เอาละเตรียมตัวดูนะคะ เราจะดูถึงร้อยข้ออ่าร้อยสามสิบเจ็ดเมื่อวานนี้ใครย้อนจะย้อนดูก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดนั้นเป็นอย่างไรนะ อะไรอย่างนี้นะคะ พุทธชลาก็เช็คดูก่อนนะคะ เอาละร้อย สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สามสิบ ร้อยสามสิบแปด ต่อเลยนะคะ ร้อยสามสิบเจ็ด นั้น เอาละทวนนิดนึง เดี๋ยวนะคะ ร้อยสามสิบเจ็ด อ๋อ พระองค์ท่านพูดถึง พูดถึงเรื่องเค อ่า เรื่องอรหันตะ อ่า อ่านเลยนะคะ ร้อยสามสิบเจ็ด อรหันตพุทธะ นักบวชที่อาศัยอยู่ในพุทธสถาน ที่อันเป็นพื้นที่เฉพาะ อ๋อ ท่านพูดถึงเรื่องการใช้ไฟฟ้า พระองค์ท่านนึกถึงการไกลเลยนะคะ ว่าจะไม่มีรายจ่ายต่อเนื่อง ท่านให้ใช้ไฟฟ้าระบบโซลาร์เซลล์มากกว่านะคะ ไม่ ไม่มีการจ่ายเป็นรายเดือนอันนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า ฟังย้อนดูว่าเป็นข้อ ร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ท่านกล่าวถึงเรื่องการใช้พลังงาน พลังงานไฟฟ้านะคะ อันนี้ข้อ ร้อยสามสิบเจ็ด ข้อ ร้อยสามสิบแปด ห้ามถอดรองเท้าเดิน เพราะอาจจะติดเชื้อและได้รับบาดเจ็บได้ นี่เลยนะคะ นักบวชไม่ถอดรองเท้าเดินแล้วนะคะ ในยุคพระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตรเราจะใส่รองเท้า <laughs> นะคะ อันนี้เป็นปัจจุบันวันนี้ โลกได้พัฒนามาถึงตรงนี้แล้ว ใส่รองเท้าเป็นปกติ พระองค์ท่านว่างั้นในรอบในข้อ ร้อยสามสิบแปด ห้ามยืน ห้ามยืนถ่ายปัสสาวะ ห้ามยืนถ่ายอุจจาระ ห้ามนั่งถ่ายบนฝารองส้วมที่สกปรก นี่เลยนะคะ อันนี้คือระบบการขับถ่ายต้องเป็นไปอย่างมีสติและมีระเบียบวินัยนะคะ ข้อ สามสิบเก้า อ่า ห้ามยืนถ่าย ปฏิกูลออกจากร่างกายห้ามยืนนะคะ แล้วก็ห้ามไปถ่ายแบบฝารองส้วมที่สกปรกอะไรอย่างนี้ไม่เอาแล้วนะคะ นี่คือความทันสมัยของยุคปัจจุบันนะคะ พระองค์ท่านได้บอกมาออกมาเป็นศีลเลยข้อ ร้อยสามสิบแปด แล้วก็ถึง ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ด เลยเรื่องนี้ เรื่องการขับถ่ายให้มีระเบียบวินัยและถูกต้องตามหลักสุขภาพนะคะ อันนี้พระองค์ท่านเขียนไว้เป็นศีลเลยนะคะ นักบวชจะต้องปฏิบัติตามนี้ ตามระบบระเบียบของพระองค์ท่านนะคะ ความละเอียดละออของพระองค์ท่านนะคะ ข้อ ร้อยสี่สิบสอง ห้ามนั่งยกขาสูง เช่น ห้ามวางเท้าบนโต๊ะ เช่น ท่านสังเกตเห็นไหมคะ ตามที่ต่างๆ บางคนชอบนั่งเก้าอี้ แต่เอาขาขึ้นไปพาดบนโต๊ะตรงนั้น นักบวชในศาสนาพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ถือว่าไม่สุภาพแล้วก็ไม่ควรทำในศีลข้อ ร้อยสี่สิบสอง อันนี้พุทธชวลา จำหัวข้อได้เลยหนึ่งร้อยสี่สิบสองเพราะว่าโยมโยมอุปถากที่บ้านนี่แหละนิสัยเขาชอบนั่งเก้าอี้แล้วเอาขาขึ้นไปพาด บนโต๊ะ ลักษณะการนั่งพุทธชวลาเอ๊ะศีลข้อที่เท่าไหร่นะถ้าเป็นนักบวชทำแบบนี้ไม่ได้นะแต่ท่านเป็นโยมท่านเป็นฆราวาสท่านก็ทำของท่านได้ตามปกติธรรมชาติท่านพุทธชวลาเลยจำแม่นเลย ศีลข้อนี้ไอ้การที่นั่งเก้าอี้แล้วขาพาดบนโต๊ะนี่คือศีลข้อที่หนึ่งสี่สอง <laughs> จำได้เลยนะคะอันนี้ แต่ถ้าบุคคลอื่นก็แล้วไปไม่ว่าแต่ถ้าเป็นนักบวชถือว่าพระองค์ท่านได้กำหนดไว้แล้วนะห้ามทำว่างั้นเลยนะคะ เป็นศีลข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสองอันนี้นะคะ เอาละ หนึ่งร้อยสี่สิบสองแล้วต่อไปนะคะ เอาละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ท่านว่างั้นเลยนะครับอาจจะมีการข้ามเพราะว่าท่านใช้คอมพิวเตอร์ในการเทศนานะคะก็เลยอาจจะเป็นข้ามข้ามไปมั่งแต่ท่านใดที่เข้าไปในช่อง Buddha Science Buddha Science World ก็จะเห็นรายละเอียดอยู่นะคะ ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ห้ามเข้าโรงหนังโรงละคร หนึ่งร้อยสี่สิบห้าห้ามไปงานเลี้ยงหนึ่งร้อยสี่สิบหกห้ามเข้าชมคอนเสิร์ตหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดห้ามเข้าสถานอาบอบนวด ห้ามเข้าผับบาร์สสถานสถานอโคจร อันนี้คือ ข้อปฏิบัติของนักบวชนะคะแต่ท่านใดที่ไม่ได้บวชก็ไม่เป็นไรแต่ท่านทำได้แล้วท่านก็มาบวชได้เลยเป็นข้อปฏิบัติกิจวัตรซึ่งห้ามทำเช่นนี้เช่นนี้ตามที่อ่านมานะคะโรงละครงานเลี้ยงชมคอนเสิร์ตอาบอบนวดผับบาร์ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วถ้าท่านไม่เอาสิ่งเหล่านี้ท่านก็มาบวชกับพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรได้เลยนะคะอันนี้นะไม่เอาแล้วอ่า หรือเวลาขึ้น หรือเวลาขึ้นรถสาธารณะข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะขึ้นรถสาธารณะเนี่ยนักบวชไม่ใช่ ให้คนอื่นลุกให้นั่งนะคะนักบวชจะต้องลุกให้คนอื่นนั่ง นักบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเมื่อเห็นเด็ก คนชราหรือ หญิงตั้งครรภ์มานักบวชนั่งอยู่นี่ไม่ได้นะคะต้องลุกให้ ท่านเหล่านั้นนั่ง ยกเว้นนักบวชที่เป็นชราหญิงชราเอง <laughs> ยกเว้นนักบวชที่เป็นผู้ชราซะเองก็ต้องนั่งได้นะคะแต่นักบวชในยุคพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยท่านก็ให้บวชตั้งแต่ ตอนที่ทำงานอยู่ มีมีสัมมาชีวะแล้วยังทำงานอยู่อายุสามสิบสี่สิบก็บวชได้ถ้าจิตใจท่านพร้อมนะคะท่านก็ไปทำงานใช่ไหมคะแต่ท่านเวลาขึ้นรถสาธารณะรถเมล์รถอะไรท่านต้องลุกให้ ผู้ที่อ่อนแอกว่าเป็นคนนั่งนะคะแล้วนักบวชซึ่ง นักบวชอาจจะไม่แต่งชุดนักบวชออกก็ได้ชุดทำงานท่านนั่นแหละท่านต้องยืนแล้วก็ให้ ผู้ที่อ่อนแอกว่านั่งนะคะอันนี้คือเป็นศีลข้อหนึ่งของ ศาสนาพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ นี่เลย ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้ามยืนพิงประตูรถไฟฟ้านานเป็นไง รถไฟฟ้าที่อยู่ยุคไหนนะคะ ก็ยุควิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันนี่แหละ เป็นศีลของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านกำหนดไว้เลยว่าอ้าว ยุคนี้มีรถไฟฟ้าด้วยหรือเห็นไหมคะ นี่คือยุควิทยาศาสตร์ยุคยุคแห่งพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรมีเลยศีลข้อห้าสิบ ศีลข้อหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามยืนพิงประตูรถไฟฟ้าท่านว่างั้นนักบวชนะคะ คนอื่นก็แล้วแต่เขาจัญญาธรรมาแต่นักบวชอันนี้ ควรจะทำตัวให้สุภาพจะไปยืนพิง <laughs> ประตูรถไฟฟ้านะคะ ท่านห้ามไว้เลยในศีลข้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ เอาละค่ะ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเนาะ เดี๋ยวพุทธชวลาดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องพุทธนี่ต้องถ่ายจากคลิป ถ่ายจากคลิปของท่านไว้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นี่ก็ชัดเจนเลยว่าเป็นยุคปัจจุบันแน่นอน พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร มาถึงแล้วในยุควิทยาศาสตร์ปัจจุบันวันนี้นะคะ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ห้ามขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเห็นไหมคะ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไม่ใช่ว่านักบวชในพระพุทธเจ้าขับรถไป <laughs> ตำรวจเรียกอ้าวไม่คาดเข็มขัดออกมาเป็นนักบวชไม่ได้นะคะ ผิดศีลหน้านี้ผิดกฎหมายด้วย พระองค์ท่านจะเอื้อต่อกฎหมายด้วยค่ะ พระองค์ท่านจะเอื้อต่อกฎหมายแล้วก็ นักบวชขับรถได้ด้วย ขับรถยนต์ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ขับรถยนต์ มีค่ะ มีคนมาล้อเลียนท่านนะ <laughs> มีคน อ่า จากคนที่ไม่เข้าใจก็มาล้อเลียนท่านว่าพระพุทธเจ้าขับรถเบนซ์เลยนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไปล้อเลียนพระองค์ท่าน แต่ยุคนี้พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรมาถึงแล้ว นักบวชขับรถได้ แต่อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยตามกฎหมายนะคะ อันนี้ตามกฎหมาย พระองค์ท่านจะพิงเอากฎหมายบ้านเมืองมาร่วมด้วยในการมีศีล เพราะว่าในยุคปัจจุบัน พุทธเจ้าลาก็ขับรถ พุทธกัลยาที่บวชแล้วก็ขับรถ แต่เราก็ต้องมีศีล ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย พุทธเจ้าลาก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังวันนั้นไปรับพระพุทธเจ้านะคะ จากสนามบินสกลนครมาอำเภอพนานิคม พอพระพุทธเจ้าท่านก็ไปนั่งประทับนั่งตรงเบาะหลัง ท่านก็จะหันซ้ายหันขวาหาเข็มขัดนิรภัยนะคะอ๋อ มาถึงข้อนี้ถึงว่าอ้าว ถึงพระองค์ท่านจะเป็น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 ครูขับ แต่ท่านก็จะคงจะ เอ่อมีความถ้าเรียกว่ามีความ เป็นนิสัยติดเป็นนิสัยว่าจะต้องใส่เข็มขัดนิรภัย โชคดีที่ว่า รถของพุทธชวลาก็มีเข็มขัดนิรภัยอยู่ด้านหลัง พระองค์ท่านก็เลยใส่เข็มขัดนิรภัย เออ พุทธชวลาก็สังเกตเห็นว่าพอท่านขึ้นนั่งปั๊บท่านจะมองหาเข็มขัดนิรภัยเลยนะคะอันนี้ก็ เอาเป็นว่าร้อยสี่ร้อยห้าสิบสี่นี่นะคะ ห้ามขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยท่านว่างั้นแล้วเรื่องเข็มขัดนิรภัยนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะยิ่งเบาะหลังยิ่งสำคัญ เมื่อต้นปีก็เมื่อต้นปีนะคะมี คนที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านพุทธชวลาเนี่ย ขับรถไปขอนแก่นเพื่อไปไป ไปที่ โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะสาวเป็นสาวอายุเยอะสาวบำนาญแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำผู้ที่ตายคือคนที่นั่งข้างหลังทำไมคนที่นั่งข้างหลังตาย คนนั่งข้างหน้าสองคนไม่ตายเพราะอะไรคะ สรุปแล้วคนนั่งข้างหน้าเขาคาดเข็มขัดนิรภัยแต่คนนั่งข้างหลังไม่ได้คาดวันนั้นนะวันที่เกิดเหตุเมื่อต้นปี เกิดเหตุที่แถวแถว บุคคลอยู่ภายในหมู่บ้านเนี่ยเอ้า ส่วนมากคนนั่งข้างหน้ามันจะตายนะเวลาเกิดอุบัติเหตุเอ้าทำไมคนข้างหลังนั่งตายอ๋อคนข้างหลังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็จะมีการเหวี่ยงนะคะมีการเบี่ยงนี่แหละคือยุคปัจจุบัน การขับขี่ยานพาหนะนะคะคือเข็มขัดนิรภัยนี่แหละ สมชื่อเขาเขาเขาชื่อว่าเข็มขัดนิรภัยนะคะอันนี้ พุทธชลาก็ขอขยายความตรงนี้เพราะว่าก็เล่าให้ฟังเนาะว่าพระองค์ท่านเกิดในยุคนี้เห็นไหม ยุคนี้คือยุควิทยาศาสตร์เหาะระดับต่ำพุทธชลาเรียกเหาะระดับเตี้ย คือการขับรถเห็นไหมเหาะระดับสูงก็โน่นเลยเครื่องบินเลยเครื่องบินนี่โอ้โห อ่าต้องนิรภัยอย่างมากเลยอันนั้นเลยนะคะเอาละข้อหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้ามขับยานพาหนะขณะง่วงนอนนี่เลยนะคะไม่ใช่ตำรวจจับหยุดโยกโบกรถง่วงนอนหลับเกิดอุบัติเหตุอ้าวคนขับคือนักบวชของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรไม่ใช่แล้วเพราะท่านห้ามไว้แล้วนะง่วงนอนอย่าขับรถพระองค์ท่านเขียนไว้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะท่านใดที่บวชแล้วต้อง ตระหนักในศีลแต่ละข้อที่พระองค์ท่านบอกไว้นะคะแล้วก็ทำตามนั้นนะคะพยายามปรับสภาพแล้วก็พัฒนาตนเองให้อยู่ในระเบียบวินัยนะคะแล้วก็อยู่ในยุคปัจจุบันนะนี่ห้ามส่งเสียงดังในสถานพยาบาลเห็นไหมความสำรวมข้อหนึ่งร้อยห้าสิบหกไม่ใช่ว่านักบวชก็ไปโอ้โหเป็นจุดสำคัญของผู้คนเดินกลางเข้าไปไม่ใช่นะคะต้องสำรวมระวังไม่เสียงดังนี่เลยนะคะในโรงพยาบาลท่านเขียนไว้หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดใส่หน้ากากอนามัยอ่าในอ่าในที่ชุมชน เพราะว่าเห็นไหมคะบอกยุคสมัยด้วยนะ ท่านบอกว่าเช่นโรคโควิดเนี่ยยุคสมัย ยุค โควิดเกิดชื่อของโควิดคือสองศูนย์หนึ่งเก้าใช่ไหม แสดงว่ายุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรก็จะเกิดขึ้นตรงนี้แหละประมาณนี้แหละศีลศีลอันนี้ก็ท่านเขียนมาแล้วสาม สามปีแล้ว แล้วแสดงว่าโลกโลกในยุคนี้ท่านเขียนไว้เป็นศีลข้อหนึ่งข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย ต้องใส่หน้ากากเนี่ย โควิดนั่นเห็นไหม มันเป็นการบอกประวัติศาสตร์โลกไปในตัวนะคะว่านี่เองยุคนี้เองยุคพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรยุคนี้สองศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยชื่อโลกเขาก็บอกแล้วว่าโควิดสองศูนย์หนึ่งเก้าพระพุทธเจ้ามาแล้วพระองค์ท่านก็เลยบอกว่า พระองค์ท่านก็ต้องตั้งศีลตามสถานการณ์จริงใช่ไหมคะ ข้อหนึ่งห้าเจ็ดพระองค์ท่านถึงกล่าวถึงการใส่หน้ากากอนามัย การเข้าชุมชนนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามสถานการณ์นะเป็นไปตามสถานการณ์พกเจลล้างมือนี่ก็เป็นศีลข้อหนึ่งตามสถานการณ์จริงในยุค สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะอันนี้คือบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์โลกด้วยนะตรงนี้บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์โลกด้วย อ่าท่านก็พูดถึงเรื่องสถานการณ์เนี่ยให้ลงทะเบียนเวลาเข้าที่ชุมชนนะคะให้พกเจลล้างมืออะไรอย่างนี้นะคะก็ตามนี้เป็นสถานการณ์ของโลกปัจจุบันซึ่งเป็นยุคของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรได้มาถึงแล้วพระองค์ท่านก็เลยต้องเขียนไปตามยุคตามสมัยนะคะอันนี้เนาะเอาล่ะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วเนาะ เอาล่ะ ข้อหนึ่งร้อยหกสิบนี่วัดอุณหภูมิ <laughs> นี่เลยนะคะ เป็นยุคโควิดสองศูนย์หนึ่งเก้ายุคนั้น มีการวัดอุณหภูมิ ก่อนเข้าที่เข้าที่ชุมชนนี่มีการฉีดวัคซีนเนี่ยเห็นไหม เป็นการบ่งบอกเลยว่าพระศรีอริยเมตไตรเกิดยุคนี้ พระองค์ท่านยังมีศีลให้เลยเนี่ยให้ไปฉีดวัคซีนด้วยนี่เห็นไหมนี่เลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต้องไปฉีดวัคซีนด้วย เอาล่ะต่อไปเรื่องยุคปัจจุบันนะคะโรคภัยไข้เจ็บบ่งบอกถึงยุคสมัยที่เกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงข้อหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วตอนนี้เรื่องการเทศนา หนึ่งร้อยหกสิบสอง อ่าอ่าเป็นเป็นหมวดหมวดอ่าเทศนาธรรมเลยนะคะการเทศนาธรรมนี้ผู้ที่มีพระองค์ท่าน ไม่ให้ผู้ที่ ไม่ใช่นักบวชเทศนาธรรมพระองค์ท่านบอกไปเลยผู้ที่เทศนาธรรมก็ต้องเป็นนักบวชที่บวชแล้วเท่านั้นนะคะอันนี้พระองค์ท่านบอกแล้วบอกไว้แล้วเอาละการเทศนาธรรมมาแล้วข้อหนึ่งร้อยหกสิบสองห้ามเทศนาผู้ถืออาวุธท่านว่างั้น ไม่ใช่ว่าไปเทศนาเขาถืออาวุธอยู่ไม่ได้นะคะถืออาวุธอยู่ ถือว่าไม่สงบไม่เทศนาธรรมพระองค์ท่านห้ามไปเลยในข้อหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะศีล ห้ามเทศนาธรรมคนกำลังโกรธนั่นเลยนะคะเห็นไหมคนกำลังโกรธไม่ให้เทศนาธรรมเช่นท่านที่ฟังธรรมอยู่ตอนนี้ ท่านจะต้องมีอารมณ์ดีที่จะฟังเนาะเพื่อจะฟังธรรมะซึมซับเข้าไปนะอยู่ในความจิตสงบ พระองค์ท่านจะบอกว่านั่งสมาธิฟังนะนี่เห็นไหมนี่คือไม่เทศนาธรรมให้ให้คนโกรธฟังอ่ะเขาโกรธอยู่ไม่ใช่ว่าไปนั่นวางเฉยในโกรธเป็นกิเลสของเขาแล้วจบข่าวเราจะเทศนาธรรมกับคนที่น้อมรับฟังธรรมเท่านั้นนะคะนั่งสมาธิด้วยพระองค์ท่านบอกเอานั่งสมาธิฟังนั่งสมาธิด้วยนะคะอันนี้อ่าในในข้อหนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสามนี่คนกำลังโกรธก็ไม่ไม่เทศหนึ่งร้อยหกสิบสี่ห้ามเทศนาคนโรคจิตนี่เลยนะคะคนโรคจิตก็เทศนาทำไม่ได้นะอย่าไปคิดว่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าพุทธชวลาเคยไปปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธิกาสมาคมแห่งประเทศไทยเมื่อปีสองห้าสามเจ็ดนะคะครั้งแรกสองห้าสามเจ็ดแล้วก็ปฏิบัติเรื่อยมาอุ้ยเข้าไปเห็นท่านติดประกาศไว้เลยนะคะผู้ที่มีมีปัญหาทางสภาวะจิตคือเป็นผู้ที่หมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคจิตนี่นะคะห้ามเข้ามาปฏิบัติธรรมมีประกาศไว้เลยติดข้างฝาไว้เลยนะคะที่ยุวพุทธสมัยปีสองห้าสามเจ็ดลงชื่อด้วยใครบอกว่าห้ามห้ามลงชื่อว่าศาสตราจารย์นายแพทย์อำนวยศิลป์ศาสตราศาสตราจารย์นายแพทย์อำนวยศิลป์นี่นะคะถ้าจะไปค้นดูคือท่านน่ะเป็นหัวหน้าภาควิชาจิตเวชโรงพยาบาลศิริราชท่านเขียนไว้เลยติดบอร์ดไว้เลยที่ที่ผู้ที่รับสมัครการในตรงที่รับสมัครผู้ที่เข้าปฏิบัติธรรมนะคะผู้ที่มีปัญหาทางด้านจิตใจสภาวะจิตห้ามท่านห้ามไปเลยคืออันนั้นคือสมัยก่อนสองห้าสามเจ็ดพุทธชวราไปเจอครั้งแรกที่ยุวพุทธในช่องเคาน์เตอร์ที่เขารับสมัครนะคะห้ามคนโรคจิตมาปฏิบัติธรรมนะแล้วผู้ที่เขียนคือศาสตราจารย์นายแพทย์อำนวยศิลป์ท่านก็เข้าปฏิบัติธรรมแล้วท่านก็นั่นนะเป็นหัวหน้าภาควิชาจิตเวชของโรงพยาบาลศิริราชตอนช่วงนั้นนะสองห้าสามเจ็ดค่ะอันนี้พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านมาแล้วท่านก็บอกโดยตรงเลยข้อหนึ่งหกสี่นี่ห้ามเทศนาคนป่วยโรคจิตเห็นไหมคะนี่เลยและเป็นกฎข้อหนึ่งผู้ที่มาบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะความละเอียดของพระองค์ท่านไม่ป่วยโรคจิตนะคะต้องมีใบรับรองแพทย์ผู้ป่วยโรคจิตท่านก็ไม่รับที่จะบวชด้วยนะคะอันนี้คือยุคพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรศีลของท่านเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคจิตนะคะอันนี้พุทธเจ้าลาก็เคยเคยเห็นมาแล้วตามที่เล่าให้ฟังโอ้พระพุทธเจ้าท่านก็เน้นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอือเพราะว่าผู้ที่เขียนประกาศเมื่อตรงสองห้าสามเจ็ดนั้นก็ระดับหัวหน้าภาควิชาท่านลงชื่อของท่านไว้เลยเป็นเครื่องประกาศไว้ว่าห้ามอ่าอันนี้เลยนะคะเอาละต่อค่ะต่อ ห้ามเทศนา <laughs> ห้ามเทศนาผู้ที่มีทิฏฐิมานะตนสูงนะคะพุทธเจ้าลาพูดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เอาละเอาถึงข้อนี้ละทิฏฐิมานะตนสูงเนี่ยแหละ ไม่ได้นะคะ ถ้าเขาไม่ฟังไม่ต้องพูดแล้วเปลือง <laughs> พุทธเจ้าลานี่คนรอบรอบตัวเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เรารู้ของเราเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะเปลืองตัวเปล่าๆนะคะ คนที่ทิฏฐิมานะสูงก็ปล่อยเข้าไปเป็นเรื่องของเขานะคะ เราก็ดูแลตัวเองมุ่งมั่นไปสู่พระนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่าน แนะนำนะคะ อันนี้ ผู้ที่ทิฏฐิมานะสูงนี่ก็ต้องปล่อยเข้าไปนะ อย่าไปแสดงธรรมเลยนะคะ อันนี้ก็ มีเรื่องเล่าอยู่ตอนสมัยท่านสมณโคดมนะคะ เรื่องเทศนาธรรมเนี่ย อ่าก็ ท่านก็เทศนาธรรมแต่คนที่หันไปทางทิศตะวันออกท่านก็ตามไปตะวันออกท่านตามได้นี่หันหนีทางนี้ท่านก็ตามได้ อ่าเข้าใจเหตุการณ์ค่ะคือเขาไม่ฟังอะหันไปทางนี้ พระพุทธเจ้ามาตรงนี้ได้ อ่าท่านสมัยสมณโคดมท่านเล่าให้ฟังนะคะ หันไปอ่าแงนหน้าท่านก็เหาะขึ้นไปเทศนาธรรมได้คือคนไม่ฟังนั่นแหละท่านจะ แต่ถ้าก้มหน้าปุ๊บ จบ มีทิฏฐิอย่างแรงท่านสมณโคดมท่านก็ไม่ไม่เทศนาธรรมท่านว่านั่นน่ะเกิดเป็นหอยเคยเห็นหอยไหมคะหอยมันก้มหน้าลงดินน่ะท่านเทียบเลยเปรียบเทียบเลยเป็นเหมือนหอยก้มหน้าลงดินไม่เทศนาธรรม ท่านว่างั้นเลยนะคะพุทธเจ้าลาเคยได้ยินในยุค เรื่องธรรมะของท่านสมณะโคดมนะคะว่าจะไม่เทศนาธรรมก็เป็นหอยไปแล้วก้มหน้าไปแล้วพระพุทธเจ้าไม่ไม่เทศแล้วอันนั้น นะคะอันนี้พระพุทธเจ้าท่าน พระศรีอริยเมตไตรท่านก็กำหนดศีลไม่เหมือนกันร้อยร้อยหกสิบห้าเนี่ยท่านบอกว่าห้ามเทศนา ธรรมคนมีทิฏฐิมานะตนสูงนี่เลยนะคะ <laughs> อย่าไปเปลืองแรงประมาณนั้นเนาะเอาละค่ะเอาถึงข้อหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนาะเพราะว่าเวลา ใกล้มากแล้วนะคะเพราะว่าพุทธเจ้าลาคงจะไม่เกินนี้เนาะสาธุอนุโมทนามิกับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านเลยนะได้บุญด้วยกันจ้าได้บุญด้วยกัน สาธุค่ะท่านพุทธกัลยาสาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุกับท่านนะที่เข้ามาเยี่ยมชม นี่เลย ท่านพุทธชวลาท่านพุทธกัลยาก็เป็นหนึ่งในนักบวชยุค พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ มีชื่อนำหน้าว่าพุทธะนะคะก็ พุทธชวลาก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ ก็ขอให้ท่านมีความเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไป เอาละค่ะ วันนี้ก็ถึงเรื่องการเทศนาธรรมแล้วเนาะ ข้อร้อยเท่าไหร่อ้าวลืม ขอขอขอดูตัวเลขนิดนึง ข้อร้อยหกสิบห้าแล้วนะคะ ข้อร้อยหกสิบห้า มีโอกาสหน้าก็จะเทศนาต่อให้ฟังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับศีลใน ศาสนาพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ว่ามีอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ร้อยหกสิบห้าแล้ว เอาละพุทธชวลาก็ขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะ สาธุค่ะ ขอให้ท่านทั้งหลายที่เข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านได้ ได้บุญจากการแสดงธรรมทานได้ครั้งนี้นะคะ อ่าขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ กราบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ สาธุ